ค่ะ วันนี้ลูกชายเอารถคันใหญ่ไปจอดรถคันเล็กไว้ที่บ้าน หิมะก็เป็นหย่อมๆนะคะ เห็นไหมคะขาวๆตามฝั่งถนน แห้งแล้วไม่ตกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ตกตอนเช้า วันนี้แห้ง แต่อากาศก็เย็นนะคะ ประมาณ หนึ่งองศาแต่ไม่ได้ลบนะคะ อากาศก็ประมาณนี้ค่ะ นกก็ร้อง มีความสุขนะ ตามธรรมชาติของเขาเนาะ เดินไปขึ้นรถค่ะวันนี้ไปเที่ยว สิบโมงยี่สิบสองค่ะ ไปถึงร้านก็คงประมาณสายๆเราข้ามถนนไปฝั่งโน้น ถนนก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะเดินข้ามไปฝั่งโน้น ไปขึ้นรถเที่ยว ยี่สิบสองตอนนี้เพิ่ง สิบโมงสิบสิบโมงสิบนาทีนะ ถ้าออกมา กระชั้นชิดมากๆก็จะรีบนะก็จะเดิน เดินหอบเลยนะ อากาศเย็นสบายนะคะ แต่ก็ต้องแต่งตัวรัดกุม นะคะ รัดก็แต่งตัวรัดกุมมากเลย รถนะ ถ้าใช้บัตรเดือนนะคะ เท่าสั้นนะบัตรเท่าสั้น อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้านะคะเจ็ดสิบห้ายูโรเจ็ดสิบห้าแปดสิบเจ็ดเซนนี่แหละ อัพบุ๊กผ่อนธนาคารเลยนะคะ ก็ประหยัดดีนะคะถ้าใช้บัตรแบบนี้ถ้าเราใช้จ่ายทุกวันก็เปลืองนะคะ อันนี้เราไปได้ทั้งวันนะคะ ไปได้ทั้งวันเลย จะไปกี่รอบก็ได้นะคะ ก็คุ้มมากๆอะนะคะ ถ้านั่งนั่งรถเมล์ที่นี่ถ้าเราไม่มีบัตรเดือนนะคะจะค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ ไปไปฮัมเนี่ยตกวันละเกือบสี่สิบยูโรนะคะถ้าเราไม่มีบัตร ถือว่าโหดมากๆนะคะค่ารถที่นี่ จะเป็นรถแท็กซี่หรือจะเป็นรถประจำทางก็แพงมากนะคะ ค่าครองชีพก็เกี่ยวกับขนส่งที่นี่แพงนะคะ แต่ค่าอาหารการกินก็ไม่แพงนะคะ พวกอาหาร แต่ก็ขึ้นขึ้นทุกรายการน่ะนะคะ แต่แต่ก็ถือว่าไม่แพง ถ้าเปรียบเทียบใส่ เอ่อเพื่อนบ้านนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านสวิตอย่างเงี้ย ก็จะต่างกันมากนะคะ เพราะค่าครองชีพที่สวิตสูงมาก แล้วค่าแรงค่าแรงงานเขาก็สูงมากเหมือนกันนะคะ แต่ที่นี่ค่าแรงเขาก็สมดุลนะคะ เขาก็ขั้นพื้นฐานของเขาที่นี่ก็ สิบ สิบสองจุดห้านะคะ ตามมาตรฐานนะคะ ชั่วโมงนะ ชั่วโมงละ สิบสองจุดห้า ค่าแรงขั้นต่ำของเขาอะนะ รอรถค่ะ ตอนนี้เพิ่ง ยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้ามาตรงก็ประมาณ สิบโมงยี่สิบสองนะคะ อากาศก็เย็นสบายค่ะ ตรงนี้เป็นร้านขายน้ำนะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นสำหรับเอ่อ คนไปตกปลานะคะ แต่ก่อนเป็นร้านขายเครื่องดื่มน้ำทุกอย่าง ตอนนี้เขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่ เป็นขายอุปกรณ์ตกปลา ตอนรัฐมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ เป็นร้านขายน้ำ เครื่องดื่มทุกชนิด พวกเบียร์ พวกน้ำดื่มทุกอย่างนะคะ หิมะกองเป็นหย่อมๆนะ นะคะ เขาละลายไปหมดแล้วนะ แต่มีกองตรงนี้แหละเป็นหย่อมๆ ถ้าตกอีกตอนเย็นก็เพิ่มขึ้นมาอีก ก็ถือว่าอากาศยังยังเย็นอยู่นะนี่เอ่อน้ำแข็งไม่ละลาย นะ รถยังไม่มาเลยค่ะ นี่ค่ะป้ายรถเมล์ เขาก็จะมาตามเวลาของเขา มาสิบโมงยี่สิบสอง ไปจนถึงเวลาสองทุ่มนะคะ ไปจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ มาแล้วค่ะ รถมาแล้ว เตรียมบัตร นี่ก็โชว์ค่ะ อะไร ทำของหล่น ทำของอะไรหล่นไม่รู้ ขึ้นรถแล้วนะคะ รถนั่งแล้วนะคะ รถว่างนะคะ ชั้นหนึ่ง เราต้องซื้อบัตรชั้นหนึ่งถึงจะนั่งห้องข้างในได้นะ รัดนั่งชั้นสองค่ะ รัดกำลังเดินไปร้านนะคะ วันนี้รัดไปสาขาใหม่ ลงรถไฟแล้วก็เดิน สาขาใหม่จะเดินไกลนิดหนึ่งนะ ประมาณเจ็ดนาทีนะ เดินจากสถานี รถไฟประมาณเจ็ดนาทีค่ะ แต่ถ้าสาขาเก่าเดินประมาณสามนาที ใช้เวลามากกว่ากัน สี่นาทีนะ ต้นไม้นี่สวยนะ เป็นต้นไม้ทนหนาวได้ นี่เป็นร้านสักลาย เป็นร้านขายเครื่องดื่ม เดินลัดมาด้านนี้ ที่หน้าร้านก็มีร้านขายเสื้อผ้านะคะโวนโหวด เวลาเราลืมเสื้อนวดเราก็วิ่งเข้าไปซื้อได้เลย นะคะตึกข้างหน้าค่ะร้าน ไทยมาซาเกิดสุภาวดีไทยมาซาเกิด นี่ก็เป็นวนโหวดค่ะตรงกันข้ามกับวนโหวด หาซื้อของเวลาเรา สะทุนเดินเราว่างเราก็ เข้าไปซื้อในนี้ได้นะ โอเคค่ะถึงร้านแล้วค่ะ ค่ะเลิกงานแล้วค่ะหนาวหนาว ลมด้วย สององศา เดินไปขึ้นรถไฟค่ะ หนาวเย็นเจี๊ยบ สงสัยหิมะจะลงเย็นนี้ ทุ่มกับ ยี่สิบนาที ไปทุ่มสิบนาที ทันรถเที่ยวสิบสามหรือเปล่าเนี่ย รถใต้ดินทุ่มสิบสามหรือทุ่มสิบห้านี่แหละ ถ้าทันเที่ยวทุ่มสิบสามเนี่ย ก็จะทันรถเข้าบ้าน เพราะว่าจะไปทันรถที่ดอร์ทมุนด์ เที่ยวทุ่มสามสิบห้า ถ้าทันเที่ยวเนี้ย ดูสิ อีกสี่นาทีทันอยู่ค่ะ ทันอยู่ อีกสี่นาที ลงบันไดเลื่อนด้วย เย็นเจี๊ยบเลย หนาวค่ะวันนี้ คืนนี้สงสัยหิมะจะตก สี่นาที กดบัตรนะคะ ตรงแดงๆรัฐมีบัตร แต่รัฐมีบัตรเลื่อน รัฐไม่ลงหรอกบันไดเลื่อน ลงบันไดตรงนี้ หนาวมาก อีกสามนาที ขึ้นรถก่อน